สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ประตูทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวกื่มใจสว่างคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวกื่มใจสว่างกะได้กลายมาบ้านน้องไอเดียแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้จะมาแจ้งข่าวดีพ่อเฒ่าเนาะแล้วก็จะมาโอ้ลมกับเพิ่นเรื่องสิพาเพิ่นไปผ่าตัดสายตาแล้วก็เตรียมตัวจังใดบ่ต้อง วิตกกังวลหลายเนาะอยากให้กำลังใจพ่อเฒ่าแล้วก็มาลมกับพ่อเฒ่าแล้วก็ มาแวะก่อนจะไปบ้านน้องอ้อมคิดฮอดน้องไอเดียแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยมาแวะหาเพิ่นเนาะกับทีมงานสาวๆคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็มีขนมมาต้อนน้องไอเดียเนาะทุกคนแล้วก็สิมาร่วมกับพ่อเฒ่าเรื่องมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเข้ามาแน่กับบ่หลายสมทบกันก็ดีใจนำพ่อเฒ่าที่จะได้ผ่าตัดดวงตาจะได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำทุกคนที่เข้ามาซอยเหลือแบ่งปันที่ให้ได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งการที่ให้ดวงตาที่มองเห็น ได้ตาได้แจ้งพี่น้องก็คืออานิสงส์ อานิสงส์อันหนึ่งที่ได้หลายว่าซั่น ก็ดีใจนำทุกคนเนาะที่เป็นสะพานบุญร่วมกันพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนอยู่ดีมีแฮงเนาะ อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามฝากเงินมา หนึ่งพัน บาทก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้ออ้ายเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแล้วก็ ให้อ้ายสมหวังทุกอย่างมุ่งมั่นปรารถนาหน้าที่การงานเนาะแล้วก็ครอบครัวอ้ายนำเพิ่นฝากมา หนึ่งพัน บาทเนาะ แล้วก็เฮาก็สิไปแจ้งให้พ่อเฒ่าฟังรายละเอียด แล้วก็ค่าใช้จ่ายจังใดแนวอยู่จ่ายค่าอยู่ค่ากินแต่นอนเดี๋ยวสิไปลมกับเบาเก้านำพี่น้องฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเราจะไปกันเลยไปพี่น้อง ป้าพี่น้องไอ้ฝนตกเนาะสลายเนาะ เพื่อนน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน อากาศเนาะพี่น้อง ฝนตกกะ แจ้งจางปางพี่น้องเอ้ย มันเขาเอิ้นว่ามันอันนี้เนาะ อืม
เปียกเปื้อนค่ะ
โอ้น้องไอเดียสบายดีสบายดีน้องไอเดีย อืม กินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้วกินกับข้าวจี่
ให้ซื้อมาให้บ่ซิดบ่
โดย
คือเฮ็ดไปลอยแต่มันคืองามแต่เช้าแต่อ้าวิชากระทะผมบ่
โดยใช้ตะคืน
ตาแต่คืนนี่
คืนนี้ก็จะจะตลอด
แสดงว่าเฮานี่เบิดแล้ว
โอ้สบายดีสาวลายเนาะ
เฮาเบิดแล้วบ่
สวายว่ามีกันพงเนาะสวายมีกันพงก็เลยบริการ
แม่นฝนตกมากับสาวๆคือเก่าพี่น้องสบายดีเด้อฝากเป็นกำลังใจสว่างสว่างหน่อย
สบายดีเด้อเนาะ
ได้ยังมาตอนสว่างสลาย
สบาย
ได้ขนม นมเนยเนาะ
อ๋อขนมมียาเนาะมี
แม่มียาหก
ทางครูบาเพิ่นฝากมาที่ไทยให้มาแจกก็เลยเอามา
ใจเด้อ
เออสบายดีสบาย
สวัสดี
โดย
ที่เขาจี้ตู้ชิดเอามาให้บ่
เนาะ
โดย
มาแต่เช้านี่ตู้ชิดแต่หกโมงพี่น้อง
มาแต่เช้าเลยนะ
แม่นลูกมาก็มาโลด
มาตอนฝนฝนตกขึ้นมา
อืมแม่นแม่นแม่น
เนี่ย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 
คือบ่มัดผมมันนี่ มันบ่แห้งบ่หรือว่าจังใด
แห้งแล้ว
มัดบ่มัดให้
มัดไปสวายสลายจะมัดผมน้องไอเดียไป
เอียงอันนี้นะ
เจ้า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 สิมัดไอเดียบ่
มัด
น้องไอเดียเออจะได้ถามก่อนจะได้จะจะไปมัดก่อนหาคอยถามน้องไอเดียเป็นไงลูกพอเฒ่าสิไปผ่าตัดตาสิได้เห็นหุ่งดีใจอยู่บ่
ดีใจ
น่าเนาะ คุ้มค่าก็น้องไอเดียไปในพอเฒ่ามื้อนะมารถก็คุ้มค่าเนาะพาพอเฒ่าไปกวดเนาะ
แม่ได้เจ้าพาพ่อเฒ่าไปเนาะ
เอียงอันนี้พอ
ไฟเลยนะ
ไปเจ้าลองขีดดูค่ะ
น้องจะไปขี่โล
บ่ขีดได้
ไป
บ่น้องไอเดียก็กึ่มถามก่อน
มามา
ดีใจบ่พอเฒ่าสิได้ไปผ่าตานะ
ดีใจ
เจ้าสิอยู่น้ำไผบัดนี้
อยู่น้ำบอก
เจ้าแฟม
อยู่ในสาวแก้ม
โอ้
สาวแก้ม
เรียนเตาแก้มเนาะ
คนถือผ้า
แม่
เก้าแก้มบ่
แม่นกพลอยโดย
อืมทางความเพิ่นเด้อประตูบ่อยู่เด้อ
โดย
อืมประตูไปผ่าตากลับมากะเจ้าและสิได้ดึงข้าวให้เรากินบัด
โดย
หนึ่งเป็นอยู่บ่
หนึ่งเป็น
อ้าเก่งเลยน้องไอเดียขึ้นมาเก่งเลยลูก
เรียนเอา
เรียนเอา
คือเห็นพอเตียงมาแจ้งข่าวดีบ่
โดย
มามื้อใด
มาแต่มัว
แรงวัน
โอ้เพิ่นมาขอไฟให้เจ้าบ่
โดย
แน่นอน
โอ้ดีใจนำน้องไอเดียได้เข้าไฟแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเข้าไปห้องตัวเองบ่บัดนี้พ่อเฒ่า
โดยโดยคือของตัวเอง
อืม
ว่าเพิ่นคือลง
อืมอืม
ดีใจน้
อืม ลงไฟไว้ก็มีแต่ว่าจังอัน จังนั้นน่ะสบายเนาะบัดนี้เฮาก็บ่ต้องไปต่อหมู่แล้ว
ำบ่ได้ไปต่อ
อืม
เก่านี่ก็ต่อแล้วนี่ต่อเฮือนข้างนี่แล้วนี่
อืม
ขอเพิ่น
อืมอืม อืมเป็นดีใจเพิ่น เฒ่าสิได้ไปผ่าสายตา
โดยโดย
น้องไอเดียให้ให้เออไลน์เปียผมให้ไปสกกึมสิลมกับพ่อเฒ่าไป
เอาวีมาล่ะ
เบิ่งเบิ่งมามาคอไม้เนี่ยพ่อเฒ่าเอาวี
กับเอายางผมมา
อ่ะพ่อเฒ่าเจ้านิดแม่เขาจะอยู่ข้างเขาสิลมกับพ่อเฒ่า มาชาวลาจะอยู่ข้างในกันเลยสว่างสว่างจับก็ได้จับพากันเปียว่ารถ เออไปเปียรถเสือกระจับกันให้ดู อันบ่เป็นหยังพ่อเจ้าขึ้นรถขึ้นรถ อันนั้นพ่อเฒ่า
โดย
พอดีว่ากันก็ดีใจเนาะก็ดีใจมื้อนี้
ดีใจ
ไอ้ ปักคือจังเมื่อคืนเมื่อวานนี่ก็มีอันผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเนาะเพิ่น
โดย
สมทบเงินมาหนึ่งพันบาท
โดย
เพิ่นว่าก็ซอยเรือมาค่าน้ำมูกน้ำมันหรือว่าค่าผ่าตัดหยังก็แล้วแต่
โดย
มาซอยเฮาเพราะว่า ช่วงที่เฮาพาเจ้าไปหาหมอกะมือนั่นกะ เบิดเงินประมาณห้าแสนก็บ่ได้มีไผซอยมาเนาะเฮาก็เฮาก็ออกเอง
โดย
แต่ก็บ่เป็นหยังเพอเฮามีความตั้งใจว่าอยากพาเจ้าไปแล้ว
โดย
แต่รอบสองพาไปแล้วกลับไปต้องไปปัวบัดนี้
โดย
ปัวก็เว้านำเพิ่นอยู่ว่าหลายๆคนว่าคะแนนอยากอยากซอยสมทบมากะยินดีเนาะ
โดย
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยเพิ่นก็สมทบมาแล้วก็
โดย
เขาก็ดีใจนำเจ้าเพิ่นโทรมาหาเฮา
โดย
อย่าง
เมื่อวาน
โดย
ผมอยากกะวีเอาซะ
เบาเก้าเพิ่นไปซั่น
วีกับพ่อเกีย
เบาเก้าไปตอกอันเฮือนซอยเบา
บ่มี
เห็นกินเอาให้เพิ่นนะ
น้องนะ
ซอยไปเกาะ
ซอยเบาน้องน่ะนะ
ใกล้ๆนี่บ่
มาถึงมาแล้ว
ใกล้นี่แน่
อืม
เพิ่นเฮ็ดซอยหมด
ยางก็ไม่มีนะคะ
นะบ่ได้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดซอย
เพิ่นจ้างบ่
ให้บ่อันนี้
บ่ได้จ้างแล้วไปเฮ็ดซื่อๆนี่นะ
คือเป็นดีเบิ่ง มา
อืม
เฮ็ดซอยเลย
ดูเบิ่งได้นี่
อืม
ก็เห็น
ต่างเฮ็ดซอย
เบิ่ง
อืม
จังไรสิว่าขนมกินมันไม่ใช่ถ้ามันเปียกมันก็ขีดอะไรเด้อ
เพิ่นก็ช่วยเหลือไป แรงงาน
อืมรายงานช่วยเหลือเพราะว่า
โดย
คือจัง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 แบบว่า
โอ้
คือจังแบบว่า
น้องไอเดียเพิ่นบ่เคย
ไม่เจียว
คือจังแบบว่าอันน่ะ
เห็นเนาะ เห็นบ่
เอฟ ซี ถามมาว่า
เห็นเด้นะ
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ไสทำงานหยังเพิ่น
บ่เป็น
มีเวียกเฮ็ดอยู่บ่นั่นนี่เฮาก็บ่จักเนาะ
โอ้ผมยาวแต่เอ่ยได้ผมงามคือเจ้าเด้
โดย
เพิ่นอันนั้นอยากอยากล้มเพิ่นนิดนึงแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นอยู่พุ่นให้เพิ่นเวียกซะ
สระทุกมื้อเนาะจังได้ผมงามเนาะ
เอฟ
โดย
มัดมือ
ซีฝากมาเฮ็ด เฮ็ดนำพ่อดีแล้วเพิ่นว่า
โดย
แบบอยากให้เพิ่นเฮ็ดพ่อกับแม่ก็คือพระในบ้านเนาะเพิ่นฝากมา
โดยโดย
อยากให้บ่เก้านี่เฮ็ดดูแลพ่อ
โดย
ถ้าพ่อไปผ่าตัดนั่นนี่ก็เพิ่นก็อยาก
จะให้กินข้าวบ่
ให้ดูแลฝากพัง
อืมกิน
เพื่อว่าคนเฮานั่น
เดียวกินกับจี
โดย
สิเจริญก้าวหน้าเนาะเพิ่นว่าสิ
กินกับข้าวจีตู้ชิ้นอาหารนะ
โดย
เลย
จังไดเนาะ
อ๋อกินกับข้าวจีได้ก็กินนมเนาะก็อิ่มแบบนี้เนาะ
ค่าถ่ายคลิปบ่เลยค่าเฮ็ดเวียก
เลย
เพิ่นที่เรียกซอยเขาเนาะพี่น้อง
โดยโดย
ซุมื้อนี้เราเฮ็ดหยังซับบ่เฒ่า
ผมน้องไอเดียงามนะสลายเนาะอ่อนเนาะ
ไผบอกว่า
แบ่งบ่หรือว่าจังได
อืม
ไปตอกเฮือนช่วยเบาน้อง
บ่อันเฮ็ดเวียกประจำหยังหั่นนะ
อย่าซื้อมาเลย
เปียแบบไหน
ประจำก็เฮ็ดนำมันนี่แหละหั่นเด้หั่นเด้เพิ่นเฮ็ดหั่นเด้
อ๋อปีแบบนี้เลย
หั่นเด้เพิ่นเฮ็ดหั่น
อืม
ดีเป็นแบบนี้เนาะ
เด้
อ๋อ
แต่มื้อนี้เพิ่นก็สิยกตัวนี้ไปได้เจ้าคือมื้อ
หรือว่าเจ้าอยากมัดด้วยจังมัด
ยกอันนี้บ่ไปใส่บ่
โดยโดยโดยยกยกยกอันในอันเตียงนี่ไปพุ
อะไรมัดบ่ นี่นี่ขีดเอา
โอ
มัดบ่
เตี้ยม
แล้วสิม้างตัวนี้ไปเอาแล้วสิเอาเครื่องนี้ไปไว้อยู่หันกระตอบตัวนั้น
โอ้ โอ้อย่ามันเหี่ยเนาะว่าจะพี่น้อง
ยัน
เพราะว่าเอฟซี
โดยโดยยานมันเปียกนี่แหละ
บอกว่าเวลาน้องไอเดียมัดผมสูงๆงามเพิ่นบอก
เอออยู่พุ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าเวลามัดเอาผมขึ้นสูงๆนะ
อันนั้นหันเพิ่นเฮ็ดวานนี้นะ
มีราศีคือผู้ดี
อืม เจ็ดวานนี่เนาะ
โดย
จะเอาเครื่องไปไว้อยู่หัน
ไว้เครื่องอยู่หันประมาณเจ็ดแปดโมง
คัดคันเจ้าบ่อยู่หั่นเขาสิมานอนพี่บ่
นอนอยู่พี่แหละ
มีอันลูกสาวสิมานอนพี่กับน้องไอเดีย
ลูกสาวกับอันน้องไอเดียแล้วก็ลูกไผ่เมียบอกเก้า
อืมสิมานอนนี่เนาะ
อืมนอนนี่สามคนเนาะ
โดย โดย
อืม
มานอนเป็นหมู่ไอเดีย
แม่น
น้องไอเดียเพิ่นบ่เมื่อนอนเฮือนเพิ่นบ่
บ่เมื่อได้
อ๋อเนาะ เนาะเพิ่นบ่มักไปนอนบ่อื่น
แม่แม่ตู้ชวนเมื่อก็บ่เมื่อเลยแต่แต่เพิ่นตกนี่แหละเพิ่นบ่ใกล้เลย
อืม บ่ติดเนาะ
บ่ติด
ในตู้เราคือสิดีคือบ่มาใกล้เราไอเดีย
ได้กินหรือบ่ได้กินก็บ่เมื่อ
อืม
เมื่ออยู่ดอกเมื่อเล่นชั่วคราวแล้วก็มา เมื่อเล่น
อืม
เจ็บบ่เอ้ยเอ้ยเจ้าหวีผมให้ก็เจ็บก็บอกเด้อ
บ่บ่ก้าวเราอัน
บ่เจ็บ
เราบ่ก้าวนี่เด้บ่ได้มีอาชีพแน่นอนเนาะ
เอาก้าวนี่บ่
อืม
ตอนนี้หั่น ก็บ่มีหยังแหล้วเขาว่าสิเฮ็ดแนวอื่นก็บ่มี
ไปจะรับจ้างไปรับจ้างแล้วก็ไป
ผมเพิ่นสระใหม่มันก็เลยแบบ
โดย
มี เอฟซี คอมเมนต์มาว่าเจ้ากึมคือบ่เอาไปสีขาวน้ำแน่ว่าเออคันเพิ่นบ่มีลูกมีครอบครัวก็อยากเอาไปอยู่แม่ก็จะได้กรรมกรอยู่
แห้งเนาะ บ่มีปัญหาอย่าแต่เพิ่นบ่ไปเนาะ
โดย
แม่นเพิ่นก็จะได้คนอยู่ประจำตอนนี้เพราะว่า
น่าอย่างสีดำ
ตอนนี้ก็กรรมกรก็ขาดอยู่เฮือนน่ะเพิ่นก็ อันเอฟ
ไม่ใช่
ซี คอมเมนต์มาก็เลยเออก็ก็ก็อยากไปอยู่แต่ว่าเพิ่นย้านเพิ่นบ่ไปย้านเพิ่น
แม่วางก็บ่มีมือเก็บให้ซะ
นี่ข้อยสิเอาผมเจ้ามัดกันเองนี่นี่
ยากครอบครัวเนาะ
โดยโดย
เอาเบิ่งเด้อเอาผมมัดผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าโสดเนี่ยเออไปอยู่ประจำก็
เอาเอาผมมัดผมก็ได้
แม่น
สิง่าย
บัดนี้เนาะ
แม่น
น้องไอเดีย
อ่าแต่อันนี้ก็สิพังไปเบิ่งคันว่าเพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ดอะไรก็ว่าก็สิแนะนำให้เพิ่นไป
แม่นก็ก็ได้
เนาะ
เพราะว่า
เนาะ
คันเกิดว่าไปอยู่ประจำกับคะแนนว่า นานๆกลับมาเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ก็บ่ได้ไกลดอกบ้านเฮาก็ขี่รถคราวเดียวก็ฮอด
เนาะ โอ้ยก็ชำอยู่บ้านพี่คันอยู่นะหันก็ได้อยู่ชิโน่ก็ได้
แม่น แล้วก็แบบว่าหนึ่งมาเฮาไปอยู่เฮาก็บ่ได้เสียค่าบัตรค่าเบอร์เฮาบ่ได้ถามไทยมันก็ง่าย
บ่ อ๋อ
แล้วก็เพิ่นว่าได้ยินเพิ่นว่ามื้อนั้นเริ่มต้นนั่นเพิ่นให้เดือนหนึ่งสองล้านกินอยู่นำเฮาเบิด แต่สำหรับคนโสดเนาะมื้อน่ะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นสิอยู่ประจำได้บ่เพราะเพิ่นก็มีมีครอบมีครัวเนาะบอกกล่าวเนาะ
เนาะ เนาะ
กิบนี่ผ่านได้กิบ
เนาะ
ถ้าเพิ่นไปได้ก็ดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นกระดุเพิ่นกระดุเนาะบอกกล่าวเพิ่นคือสิ
โอ้ก็ได้จัด เพิ่นน่าจะจัด
เนาะ
เพิ่นว่าคะแนนว่าเฮ็ดเวียกเป็นเนี่ยเพิ่นขึ้นเงินเดือนให้อีก
แย่ตา
เนาะ
ก็แบบคือจังอันน่ะอยู่ในอันกรรมกรอยู่ในเฮือนน่ะก็ บ่ได้ใช้จ่ายหยังเบิดเลย เก็บอย่างเดียว แต่เขาอยู่นำน่ะ
สิเอาคันว่าสิเอาเอาจักคนหั่นเจ้าคน
เจ้าคนนั้นถึงสองอันมันคืออันเดียวฮะ
เราจะได้คนหนึ่งพอมีแล้วสองคน
คนหนึ่งเนาะยันว่า
ก็เลยว่า เอฟ ซี นี่นะเห็นบอกกล่าวว่าเราบ่มีเวียกคือเขาคือคือบ่ลองอัน
นี่เด้นี่นี่นี่
เนาะ
อันถามยายยายเบิ่งเนี่ยยันว่าอยากอยากอันให้รับเพจนำหยังหั้นนะก็เลยถาม
เนาะ
มาหนีบดีค่ะเนาะ
เบิ่งซื่อๆค่ะว่า
เนาะ
อันบอกกล่าวเราอยากไปกะ เราไปเบิ่ง
เนาะ
เพราะคือจังอยู่อยู่นำเฮานี่ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่กินอยู่นำเฮาอยู่แล้วเด้
เนาะเนาะก็ดี
เออมันจะ
สบายก็ได้เรื่องเงินก็เก็บเบิด
ตาเนาะ
ดีแล้ว
แม่น
แต่เก่า
แม่ลูกถูกพันนี่เปิดมาเห็นกระวีผมไม่
แต่
ตื่นเต้นแล้วเนาะพอเฒ่า
ทันแล้วเด้
แต่เก่านะจัด
สิได้ไปผ่าตานี่เนาะ
โดยตื่น
เอาไว้ให้
ตื่นเต้นนะจักสิไป
เต้นตื่นเต้น
จักสิจักสิไปได้นอนจักสิเจ็บจักสินอนขึ้นเลยเนาะ
มีใส่กระเตาะจ้ะเอาเอ้ยบ่แม่
สิดีใจจะว่าดีใจแหล้ว
ดีใจบ่
ดีใจหลาย
เพราะว่าเขานี่นี่หันทางหลังมันบ่เห็นเนาะ
เพราะว่าสิกลับคืนเป็นอันนั้น
เจ้าก็สิไปหาเอ้ยอ้อยแล้วว่ะ
หนุ่ม
อืม
จิตใจนี่แหละหนุ่ม
อืม
แต่ว่ามันก็มองบ่เห็นมันก็โอ้ยมันก็ฉับสนเนาะลำบากลำบากตัวเองนี่แหละ
อืมอืม อืม
เจ็บ
แล้วก็ดีใจนำ
เจ็บบ่บ่เฒ่าตอนนี้กะ
ก็เจ็บก็บ่รุนแรง
ยังบ่แห้งปานใดเนาะ
พอดีอยู่ยากเนาะ
เนาะฟรีอยู่ยากมึนยากตาก็ได้แบบว่า
อืม
ฮิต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 นะมันเจ็บนะ
อื ม อืม
ตาเนี่ยแบบว่ามันเป็นตุ่ม
มาใหม่อีกบ่
อื
มันเป็นตุ่มนะตานะ
ม อืม
เอาแต่ว่าปัญหาเพิ่นสิเฮ็ดได้ก็พังไปนั่นแหละไปฮอดพู้นแหละ
อืมแม่นเพิ่นสิกวดอีกเทื่อ
ได้หรือบ่ได้ก็
มาเป็นบ่
หนึ่งดิ
โดย
หรือว่าให้มาให้ใหม่
แต่ว่าเป็นหยังก็เพิ่นก็สิฮู้แหล้วเนาะเพิ่นเป็นหมอเนาะ
เอาจังได
แม่นแม่นฮู้ฮู้
ให้มาให้ใหม่บ่
พยาธิหยังก็ได้
มื้อนั้นเพิ่นก็ส่องกล้องข้างในเด้ตากะก็สิฮู้ว่าเป็นหยังแล้วคร่าวๆแล้วกันจะมีแต่เรานัดผ่าเด้เห็นบ่
แต่ โดย แม่ แม่น ทางพ่อตู้นี่ก็ดีใจนำ
อืม
มามาสิมาเถอะนะ
ที่ได้เฮ็ดมีผู้ช่วย
อืม
มีผู้ดูแลแล้วก็โอ้ยั
น้องเพิ่นก็กินหลายๆแล้วเนาะมาห นมามา
ดีใจขอบมกขอบใจนำ
อึบอึบมาสิอันนั่ง
อืม
ทุกคน
ลงนี่ก็ได้
โดย
ที่ว่า
อ้าเจ้าอย่างเดียวมันขาดป้าก่อน
มาช่วยเหลือก็สาธุเนี่ยว่า
แม่นแม่น เห็นเห็น ทางยายสอนว่าโอ้ให้พาพ่อเฒ่าไปผ่าตาเห็นหงอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่า
เจ้าคือบ่เปียวะ เปียบ่
โดย
เฮาก็สร้างบุญสร้างกุศลเนาะให้ใ
มาสูงๆเนาะ
โดย
ห้คนมองเห็นก็คือเฮาก็ได้บุญหลายเฮาก็ได้โอ้
โดย
บุญหลายสายยาวบ่
เฮาก็สิ แม่นให้แสงสว่างคนอื่นเฮาก็แฮ่งเจริญรุ่งเรืองเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
ความเชื่อของเฮาหลายๆคนเพิ่นว่าจังซั่นขนาดเพิ่นไปไปวัดไปวัดเพิ่นก็ยังทานดอกไผ่เซาหลาย
โดย
แม่นจะได้แสงสว่าง
โดย
แม่นชีวิตรุ่งเรืองแสง
ทานดอกไฟกับเทียน
โดย
ได้ได้ได้ยังก็เพิ่นว่าได้ได้ความเจริญรุ่งเรืองได้แสงสว่างชีวิตก็สว่างไสวได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นแม่น
สำคัญเด้บ่แม่นสิว่า
โดย
เฮ็ดบุญก็บ่แม่นสิว่าอันก็บ่ได้ว่าแล้วแต่ความเชื่อแต่คนก็เฮ็ดนำคนน่ะมันได้
ความเชื่อส่วนบุคคล
โดย
แม่นมันก็ได้ สำหรับเฮานี่เฮาช่วยเหลือให้คนได้ได้เห็นโลดคือ คนมันจะได้เนาะ ได้เห็นตัวจริงโลดมันก็ได้จับต้องได้ว่าเออเฮาช่วยผู้นี้เห็นไปสิเนาะได้เขาเอิ้นว่าจังได๋เนาะให้ชีวิตใหม่เนาะ
แม่น
ให้ชีวิตใหม่ให้ดวงตาใหม่
เปลี่ยนชี เปลี่ยน
ให้การมองเห็นใหม่
โดย
คือให้ชีวิตใหม่เนาะพ่อเฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นมองบ่เห็นกลับมามองเห็นอีกครั้ง
โดยโดย โดย
แม่นแม่น
แม่นเปลี่ยน
ก็คือได้ชีวิตใหม่หั้นแหละ
ก็ถือว่าเปลี่ยนชีวิตใหม่
แม่นเปลี่ยนชีวิตพ่อเฒ่า
สร้างชีวิตใหม่
แม่น ผู้ใดอันอยากช่วยเหลือก็ยินดีเนาะครับแต่ว่าคนเฮาให้เบิ่งคักๆว่าการทำบุญช่วยเหลือนี่เฮาต้องแบบให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วมันก็สิดีต่อเฮาการทำเนาะทุกคนเนาะ
โดย โดย โดยโดย
แบบว่าหลายๆคนก็ ช่วยเหลือหม้องที่ว่ามันเหลือแล้วก็มาช่วยผู้บ่มีแน่จังซี่นะพี่น้องอยากอยากอยากบอกบ่แม่นว่าหยังดอกแต่ว่าไปหลายกันหน่อยจังได๋ก็สิผิดใจเพิ่นเนาะหลายๆคนก็แล้วแต่ความคิดให้มันว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
แล้วแต่ผู้อยากช่วย คือเจ้ากึ่มนี่คิดว่าช่วยแหละ อ่าบุญกุศลเฮามันก็สิมากลับมาหาเฮาหลายกว่าเก่ามื้อหน้ามื้อในพู้นแหละ
สูงโพด
ไป
โดย
จักเนาะสูงแล้วเนาะ
ก็ดีใจนำพ่อเฒ่า
โดย
ยายยายสอนแล้วแฮงโอ้
โดย
ไปให้ไปให้ดวงตาเราแฮงได้บุญหลายเด้ว่าแฮงชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะพ่อเฒ่าอีหลีบ่ยายบ่เด้อ
โดยสาธุเลย
เอาให้คนมองเห็นเนาะ
แหมสกึกบ่ได้คิดอีสังสกึกคิดแต่ว่าอีต้นเราเนาะว่า
สาธุ สาธุเลย
แม่น เออน้องไอเดียงามดีบาดนี้ อืม โอเคน้องไอเดียมาภาษาคอไม้นะครับก็สิไปน้องเพื่อนน้องอ้อมต่อ
โดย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 
แต่มาบอกจะฟังว่าอันมีคนฝากเงินมาซอยแล้วก็ ลืมบอกว่าคันเงินนี้เขาสิพาจะไปหักทรัพย์ไปผ่าตัดเนาะ
โดย
ถ้าค่าใช้จ่ายมันเหลือเท่าใด เฮาก็สิให้เจ้าคืนหมด
โดย
ให้จะไปซื้อกินซื้ออยู่เด้อ
โดย
โอเค
สบายด
โดยสบายดี
ก็เลยีซื้อสู่น้องไอเดียกินเนาะ
แม่นไว้ซื้อน้องไอเดียกินอ้าผู้งามมาได้ผม
น่ารักมากเลย
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ร้อยสองลูกเพิ่น
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเซากึ่มกับฝากไปกำลังใจสลายไปอยู่นั่นนะนั่นอ้าวสลาย สลายลงคุ้มพี่น้องเอ้ยดูบอกเก้าแล้วบังบอกเก้าเฮ็ดเวียกแล้วจนแบบว่าเห็นความร้อนลงคุ้มเลยบาทนี่เฮ็ดได้ได้บาท
ถอยหลังมามันก็คุ้ม
ไปล้างก่อนไปล้างก่อน สบายดีบ่เก้ามาแต่ไส
สบายดีสบายดี
ป้าสมนุษย์โตมอมแมมแต่มาแต่ไสนี่
มาแต่สอบเวียกขึ้นไอ้น้อง
อืม โดยโดยผมมีแต่ขี้ตมเนาะมอมแมมเลยผมดูอะไรหรอ
ซอยเวียกขึ้นบ้านน้อง แบกเสาอันนั้นเสาอยู่เขาสลาวนะแล้วเห็นเกาะมาอีกหน่อยนึง
อืม อืมอืมอืม พอดีว่า มาแจ้งพอถาว่ามีอันคนฝากเงินมาสมทบ หนึ่งพันบาทจากผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทย แล้วก็มาสิพาเพิ่นไปผ่าตัดแหละก็ดีใจน้ำเพิ่น
อืม อ๋อ
แล้วก็มาเว้านำเบาเก้ามีอัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นฝากเงินมาเพิ่นอยากบอกว่า ให้ ให้เจ้าได้เฮ็ดน้ำพอโลดพอหาคือพระในบ้านเพิ่นว่าพ่อแม่ฮะ
โดยโดย
เจ้าเฮ็ดไปแล้วก็ชีวิตเจ้าก็สิเจริญก้าวหน้าบ่ต้องย้านบ่ต้องว่าอันนั้นให้เจ้าเฮ็ดน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นเพิ่นฝากมาหั่นนะ
โดย โดยโดย
เพิ่นฝากบอกเจ้ามาเด้อเพิ่นว่าว่าอ้ายว่ายังไกลอะว่าไปเพิ่นก็ว่าซี่เพิ่นฝากบอกมาอ้าย อ้ายอยู่ไทยเป็น เอฟ ซี
โดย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 
ก็มีแต่ว่าเรื่องเรื่องผ่าตัดตานี่เขาก็ยังพูดว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าซอกกึมกสิพาบอกเวลาไปผ่าตัดกสิพาบอกเก้าไปจ่ายเงินจ่ายคำแล้วก็เบิ่งน้ำกันเท่าใดเท่าใดแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเงินที่ที่ เอฟ ซี ให้มามันเหลือเนาะ และซอกกึมกสิให้ไว้ให้เจ้าเป็น ค่าซื้อกินซื้ออยาก สามมื้อนะ
โดยโดยโดย
ก็เลยมาแจ้งไว้แบบนี้เลยให้เจ้าฮู้
สำคัญสลาย สลายได้โลกคุม
ดีนะ
อืม
พอมาตรงไปเลย
เพิ่นจ้างเจ้าเฮ็ดเฮือนต่อบ่บอกเก้า
ฮะ
เพิ่นเพิ่นสิจ้างเจ้าเฮ็ดเฮือนต่อเลยบ่นี่ เป็นจังได
บ่บ่ได้ยากเลยนี่คืออันนี้มาสอนพ่อตัวเองซื่อๆนี่นะ
อ
เมียน่ะเป็น
ื ม
ไม้คือมันละละง่างซี่เลยนี่นะ
อืมอืมอืมแม่นแม่น
ถอนตะบกตะปูเป็นบ่อนที่มันใช้ได้ก็สิเอาบ่ก็สิเอาไปใช้ต่างหากอีกนะ
อื
เฮ็ดตูบเฮ็ดหยังเฮ็ดตกเฮ็ดเตียงหันได้นั่งไว้
ม
ได้นั่งซื่อแหล้ว
ยันเด็กน้อยเหยียบมันสิยากเนาะ
โดยแม่นละ
อืม โอเคโอเคอ่ะบ่รบกวนเลย
โดย
วันจันทร์เลยมื้อนี้ตื่นเต้นแทนพ่อเฒ่าจะได้ไปผ่าตัด <laughs> นับถอยหลังคืนทุกมื้อทุกมื้อ
โอ้ได้ยินพ่อว่าเพิ่นสิได้ไปผ่าตัดบ่ก็ดีใจเลย
อืม
นับมือไอ้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ดีใจนำเลย
ไม่ได้จังสิมาว่าน้ำบ่เก้ามาให้บ่เก้าเฮ็ดเวียกก่อน โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเห็นเบาเก้าเนาะกำลังเฮ็ดเวียกอยู่
จ้างภารกิจ
โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวกึมกะกำลังจะออกจากบ้านน้องไอเดียเนาะกำลังจะไปบ้านน้องออมต่อแต่ว่าสาวกึมกะอยากฝากนำพี่น้องเลย ขอความกรุณาพี่น้องทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนทั่วโลกที่เบิ่งสาวกึมอยู่ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งให้สาวกึมแหน่เพื่อสาวกึมจะมีกำลังใจเฮ็ดต่อเนาะเพื่อสาวกึมจะพาพ่อเฒ่าน้องไอเดีย ไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะไปผ่าตัดสายตาเพื่อให้สายตาเพิ่นได้แนมเห็นอีกเทื่อหนึ่ง การที่ให้สายตาคนอื่นให้การแนมเห็นการมองเห็นนี่คือการที่ว่าเราจะได้บุญหลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่จะเป็นชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยไปซอยเฮือนไอ้น้อง
แล้วก็เฮ็ดไปแล้ว ก็คิดว่าบุญกุศลก็สิกลับมาหาเฮาเนาะพี่น้อง พี่น้องทุกคนก็เช่นเดียวกันนะพี่น้องเนาะซอยกดไลค์กดแชร์สาวกึมสาวกึมก็มีรายได้จากยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวพี่น้องเอ้ยก็ขอความกรุณาเนาะซอยเบิ่งซอยแชร์ซอยไลค์ให้ในในคลิปนี้เพราะว่าสาวกึมก็ตั้งใจว่า อยากพาพ่อเฒ่าไปผ่าตัด ก็เป็นแรกๆก็เป็นขึ้นเจ้าของ ตั้งต้นก่อน และกับขอความช่วยเหลือจาก เอฟ ซี แล้วก็มีผู้ผู้ซอยเข้ามาแล้วตอนนี้ ก็ดีใจหลายที่ได้สมทบกันได้แบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ย และก็ทุกคนเนาะเป็นยูทูบเบอร์ก็จะได้ยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ถ้าบ่ซั้นทุกคนก็คือสิบ่มาเป็นยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือจัง เซากึมเว้าขึ้นมานี่เป็นหยังติ ว่าเอ้าเป็นหยังเจ้า คือบอกให้กดแชร์กดแชร์เอาพี่น้องพอมีมีคอมเมนต์มาเนาะสาวกึมก็จะบอกว่าคนเฮาก็ต้องขอขอขอยอดไลค์ยอดแชร์เพราะว่ารายได้เฮาก็จาก YouTube แม่นเนาะแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเซากึมซุมื้อเนี่ยเซากึมกะ เซากึมกะ เฮ็ด YouTube เต็มเวลาพี่น้องเซากึมบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นแล้วเดี๋ยวนี้ เซากึมก็มาถ่ายคลิปทุกมื้อขนาดฝนตก แดดออกเซากึมก็ต้องไปมื้อนี้ก็ฝนตกก็ต้องมา เพราะว่าก็ต้องอัปเดตเทือนน้องอ้อมแล้วก็ต้องมาอัปเดตพ่อเฒ่าก็ต้องมาหาเพิ่นก็ต้องมาให้คำแนะนำคำปรึกษาเพิ่นก่อนจะไปเนาะบ่ให้เพิ่นวิตกกังวลหลายพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นมีความสบายใจถ้าเกิดความเครียด บ่สบายใจไปผ่าตัดกะมันสิเกิด อ่าเขาเอิ้นว่าผลข้างเคียงบ่ดีปานใดพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็มาเว้ามามาเว้าพี่น้องฟัง